ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้เปิดดูในไทม์ไลน์ Facebook ทีไรก็เห็นแต่ข่าวปล้นจี้ข่มขืนฆ่าคนตายที่มีให้เห็นกันทุกวันเลยนะครับ ส่วนใหญ่สาเหตุก็มาจากยาเสพติดทั้งนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ก็ไม่หมดไปสักทีนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญต่างก็ตามหาเหตุผลว่าทำไมคนถึงหันไปเสพยา และทำไมถึงยากเหลือเกินที่จะเลิก และคำตอบก็อยู่ที่สมองครับ อวัยวะสำคัญที่ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกาย โดยเราสามารถแบ่งสมองออกได้เป็น2ส่วนก็คือ ส่วนคิดที่ควบคุมการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และส่วนความอยากที่คุมอารมณ์และพฤติกรรม เมื่อเราเสพติดสมองส่วนต่างๆ ก็ติดไปด้วยนะครับ ทำงานผิดปกติ นานไปก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบอื่นๆ ภายในร่างกาย เราเรียกภาวะนี้ว่าโรคสมองติดยา วันนี้ Health Check ได้จิตแพทย์วศินทร์บำรุงชีพ จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุรา และสารเสพติด โรงพยาบาลมนารมมาเล่าให้เราฟังถึงผลกระทบของการเสพยาที่มีต่อสมอง ช่วงหน้ากลับมาฟังกันนะครับ
เหมือนซอมบี้นะครับคิดอะไรไม่ได้นะคุณยายไม่ให้เงิน100 200ก็จะฆ่าคุณยาย
มีความรู้สึกดีจากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คนปกติเนี่ยเวลาที่เรามีความสุขนะครับก็จะมีสารเคมีสีแดงๆสีเหลืองๆเล็กน้อยนะครับทำให้เรามีความสุขและได้รับประทานอาหารอร่อยได้ออกกำลังกายนะครับได้อยู่กับคนที่เรารักได้ดูภาพยนตร์ที่สนุกแต่เมื่อใช้สารเสพติดเนี่ยสารสีแดงเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยก็จะมีปริมาณสารที่เพิ่มมากขึ้น นะครับเด็กๆจะรู้สึกสนุกสนานมาก คึกคักมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการหลอนประสาทอาการหวาดระแวงได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ปัญหาทางสุขภาพจิตได้นะครับที่ต้องมาพบจิตแพทย์ในขณะเดียวกันพอเด็กใช้ไปนานๆสมองคุ้นเคยกับการที่มีสารเคมีมากขนาดนี้เนี่ยเมื่อ หยุดแล้วเราบอกให้เด็กไปออกกำลังกายให้เด็กไปดูภาพยนตร์พ่อแม่มาดูแลให้มีความสุขเหมือนคนปกติเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่ามันหงอยลงเพราะเคยได้สารอยู่เยอะๆเยอะๆแบบนี้นะครับแล้วสมองทางด้านนี้ครับพอใช้ยาเสพติดอันนี้เป็นสมองของคนปกติที่จะต้องมีเรื่องของการทำงานของสมองต้องเป็นสีเหลืองสีแดงนะครับแต่ว่าพอใช้ยาเสพติดปุ๊บสมองส่วนหน้าที่ใช้คิดใช้ตัดสินใจใช้ยับยั้งชั่งใจเนี่ยนะครับมืดไปเลยครับเนะแสดงว่าก็เหมือนกับเรา เหมือนซอมบี้นะครับคิดอะไรไม่ได้นะคุณยายไม่ให้เงิน100 200ก็จะฆ่าคุณยายเพราะว่าไม่มีความยับยั้งชั่งใจเรื่องของจริยธรรมไม่มีแล้วนะครับอันนี้หยุดสารเสพติด3เดือนสมองยังไม่กลับคืนเป็นสมองคนปกตินะครับต้องใช้ระยะเวลารักษาประมาณอย่างน้อย6เดือนคุณถึงกลับมาเรียนตามปกติได้นะครับช่วงแรกต้องใช้เวลาพักฟื้นนานนะครับ
พรุ่งนี้เราจะไปติดตามผลกระทบด้านอื่นๆของภาวะสมองติดยากันต่อนะครับ
เมื่อ เด็กเหล่านี้ใช้ยาเสพติดหรือใช้ยาผิดวัตถุประสงค์เนี่ยยาเหล่านี้มักจะออกฤทธิ์บางพวกก็จะออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางก็คือทำให้มึนเมานะครับพอใช้มากๆพอเขาทานปริมาณมากก็จะมึนเมาจะง่วงซึม
วันนี้สวัสดีครับ